สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูแปลงปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือนกันนะครับ Come here. ดูสิครับ น่ากินไหมครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ทำอะไรเหรอครับ
อันนี้ baby cos เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ baby cos นะครับ นี่เอาไว้ทำซีซ่าสลัดอร่อยมากครับ อร่อย
อ๋อทำไมถึงเก็บเป็นใบอะคะ
เพราะพันธุ์นี้เขาใช้แบบเป็นใบนะคะเก็บ
นะคะ
เป็นใบ ต้นมันก็ยังสามารถ
ว้าว
งอกได้อีกนะคะ
เก็บไว้ได้นาน
อันนี้เราเอาเข้าปากได้เลยไหมคะ
เก็บได้นาน
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
มาค่ะ
อืม
อันนี้ผักอะไรอะคะ
มาจากไหนครับ
มาจากกทมครับ ชื่อซันจิครับ
มาทำอะไรไกลถึงน้อง
เออหนูมาทำอะไรถึงที่นี่คะลูก
ตามพี่ชนพัฒน์มาครับ
คะน้าสดๆเก็บจาก ฟาร์มเมื่อคืนนี้ตอนเช้า ดูว่าจะยังไง หวานมากตอนไม่มีก็ยังกรอบ
อร่อยไหมคะ
ตอนมียัง
ไก่เหรอฮะ
อร่อยจริงใช่ไหมคะ
อร่อยมากหวาน
อร่อย